ดีครับวันนี้อยู่กับผมน้องภู TV กันนะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาตามตามคอมเมนต์หน้าว่า หาหาเงินแอปตัว C อ่านข่าวแอปตัว C หน่อย จัดไปครับเดี๋ยวผมมา ทำตามสัญญาแล้วนะครับ คนที่ คนที่เขียนคอมเมนต์มา คนที่เขียนคอมเมนต์มาที่บอกว่า ให้ทำให้ผมทำแอปตัว C เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ มา มาก็เข้าไปดูกัน สมัครสมัครยังวะ เดี๋ยวผมจะสมัครก่อนนะ สมัครทาง Google ก็แล้วกัน แอปนี้ผมสมัคร ผมสมัครไว้แล้วนะทุกคน น้องภู TV นี่นะ ผมมีมีเหรียญเลยนะ ตอนนี้มีเหรียญอยู่แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะ นี่นะ สมัครแล้วนะ มาสมัครแล้ว อ่านอ่านข่าวกันว่าว่ามันจะได้กี่เหรียญ ขออ่านข่าวก่อน โอเค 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 จะได้กี่เหรียญวะเว็บนี้ เว็บ เว็บ เว็บตัว บี อ่ะ ได้ สามสิบเหรียญ เว็บนี้จะได้กี่เหรียญมาดูกัน ตามเหมือนเดิม ตามเหมือนเดิมนะครับทุกคน ตามเหมือนเดิม อ๋อ มัน มันได้ยี่สิบเหรียญนะทุกคน มัน มันขึ้นมาในวงกลมอ่ะ บวกยี่สิบเหรียญ มันได้ยี่สิบเหรียญคุณ เนี่ยนะครับ มันได้ยี่สิบเหรียญ เช็คเหรียญของคุณ อ๋อ มันให้ทำภารกิจนะ คลิกที่นี่เพื่อเชิญเพื่อน ไม่เอา นี่นะได้มาเป็น แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนั้นทุกคน เอ่อ เว็บ เว็บ เว็บตัว B กับตัว C รู้ไหมมันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันที่เหรียญนะทุกคน เว็บตัว C มัน สองพันห้าร้อย เหรียญเท่ากับหนึ่งบาท เว็บตัว B สามพัน เท่ากับหนึ่งเหรียญ นี่นะ นี่นะมันจะขึ้นไหม เป็นวิธีการถอนเข้าใกล้ตรงนี้นะ ถอนเงิน แต่ผมไม่มาถอนเอานี้ เอาโฆษณา เออ กากบาท แล้ววิธีถอนเงินของเขานะ วิธีถอนเงินของเขาก็คือตัววันเลท ค่าโทรศัพท์ อันนี้ค่าตัววันเลท ค่าโทรศัพท์ อ๋อ โบนัสนี้มีเพียงหนึ่งพัน วันที่หกเมษา ผมลองกดเข้าที่ค่าโทรศัพท์ อ๋อ อ๋อ มัน มันแตกต่างกันมากนะทุกคน มันแตกต่างกันมากนะ เว็บตัว C กับเว็บตัว B เนี่ย มันแตกต่างกันมากเลย การเงิน ท้องถิ่น การเงิน การ การบันเทิง การท่องเที่ยว สุขภาพ อาหาร ก็ให้หมูเลือกนะทุกคน สุขสันต์ อ๋อ ไม่มีอะไรมากแค่ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ ถ้าให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ โอเค